ชาวประมงอวนลอยกุ้งได้ฝ่าคลื่นลมออกไปทำการประมงด้วยขากลับนะคะได้ถูกคลื่นสูง 3 เมตรซัดเรืออับปางโชคดีไตเรือและลูกเรือรวม 3 คนปลอดภัยขณะที่ตำรวจน้ำและกู้ภัยจันทบุรีเข้าช่วยเหลือกู้ซากเรือกลับเข้าฝั่งค่ะ พันตำรวจโทประจวบศรีเรืองสารวัตรสถานีตำรวจน้ำ 4 กองกำกับการ 5 กองบังคับการตำรวจน้ำพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อาสาหน่วยกู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีและชุดปฏิบัติการโบราณคดีใต้น้ำจันทบุรีได้นำกำลังเข้าช่วยเหลือกู้ซากเรือที่ถูกคลื่นซัดกลางทะเลหลังรับแจ้งจากศูนย์ประสานงานประมงชายฝั่งว่ามีเรือประมงอวนลอยกุ้งถูกคลื่นทะเลซัดอับปางบริเวณปากอ่าวแหลมสิงห์หน้าอ่าวกระทิงตำบลปากน้ำแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีเมื่อทั้งหมดเดินทางไปถึงพบนายตันหยงสุวโจไตเรืออายุ 58 ปีอยู่บ้านเลขที่ 37 หมู่ที่ 1 ตำบลปากน้ำแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีและลูกเรืออีก 2 คนทราบชื่อคือนายพรไม่ทราบนามสกุลอายุ 58 ปีและนายสุทธิพงษ์นาน้องกลอายุ 42 ปีได้ขึ้นมาบนฝั่งแล้วหลังเรือประมงได้เข้าทำการช่วยเหลือโดยเหตุการณ์เรืออวนลอยกุ้งถูกคลื่นซัดอับปางเกิดขึ้นในขณะที่นายตันหยงไตเรือกำลังนำเรือสิงห์พบโชคซึ่งเป็นเรือขนาดความยาว 4 วากลับเข้าฝั่งในช่วงที่นำเรือกลับเข้าฝั่งเหลืออีกประมาณ 2 ไมล์ทะเลก็ถูกคลื่นสูง 3 เมตรซัดจนน้ำเข้าเรือและอับปางลงทำให้นายตันหยงพร้อมลูกเรือต้องลอยคออยู่กลางทะเลเป็นเวลานานหลายชั่วโมงก่อนที่จะมีเรือประมงขนาดใหญ่ผ่านมาพบจึงได้ช่วยเหลือกลับเข้ามาในฝั่งอย่างปลอดภัยจากนั้นนายตันหยงได้ขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำอาสาหน่วยกู้ภัยและโบราณคดีจังหวัดเข้าช่วยเหลือกู้เรือที่ถูกคลื่นซัดอับปางทำให้เจ้าหน้าที่ต้องฝ่าคลื่นลมแรงออกไปทำการกู้ซากเรือที่ถูกคลื่นซัดกลางทะเลกลับเข้ามาเข้าฝั่งแต่เมื่อนำเรือออกไปลากปรากฏว่า ได้แค่เพียงเก๋งเรือเท่านั้นเนื่องจากเชือกที่ผูกติดกับเรือเกิดหักเพราะว่าเรือเป็นเรือไม้ประกอบกับคลื่นแรงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องมีการดำน้ำเพื่อนำซากเรือที่เหลือกลับเข้าฝั่งทั้งหมดแต่ยังไม่สามารถออกเรือไปกู้ได้ในช่วงนี้เนื่องจากทะเลมีฝนตกคลื่นสูงต้องวางแผนกันใหม่ต่อไปค่ะ